สวัสดีครับ สวัสดีตอนกลางคืนครับผม เที่ยงคืนกว่าๆเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์กำลังกลับลำเรือครับ วันนี้เข้าเทียบท่าใกล้ๆนะครับท่าเทียบเรือชุด บี ครับ หัวเรือกำลังดึงอยู่แล้วก็ท้ายเรือเอ่อดันอยู่นะครับ ชิโนไลน์สายการเดินเรือชิโนไลน์ครับ ชื่อเรือนี้เป็น SINOTRANS TIANJIN น่าจะถูกนะครับถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูลูกเรือที่อยู่บนหัวเรือครับเล็กนิดเดียวฮะถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยนะฮะพอดีอยู่ไกล ไกลไปนิดนึงฮะหัวเรือก็ทำการสูบน้ำในระวางออกอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อทำให้เรือเบาบรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังครับตอนกลางคืน อากาศเย็นๆครับฝั่งตรงข้ามก็มีเรืออยู่ด้านล่างตรงนี้ก็มีนายท่ามาคอยรอรับเชือกอยู่นะครับ ชิโนไลน์ครับ ก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเรือลำนี้ อาจจะเข้าอยู่หลายครั้งแล้วครับแต่ว่าผมเพิ่งเคยเห็นนะครับสำหรับลำนี้เห็นไหมครับด้านนอกก็จะมีเรือทรัคคอยดันอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่บนเรือก็จะเป็นฝาระวางเรือนะฮะที่ปิดฝาระหว่างใต้ท้องเรือกับบนฝานะครับใต้เรือใต้ท้องเรือก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ด้านในด้วยนะครับจากบนเรือก็มีตู้อยู่บนเรือด้วยนะครับช่วงท้ายเรือครับเรือทรัคก็ค่อยๆดันเข้ามาฮะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีนำร่องอยู่ข้างบนนะครับอยู่บนสะพานเดินเรือคอยสั่งการอยู่นะครับว่าเหลืออีกกี่เมตรกี่เมตรจะเข้ามาเทียบใกล้ๆฝั่งนะครับเป็นห้องพักลูกเรือสะพานเดินเรือห้องควบคุมสั่งการต่างๆครับท้ายเรือก็ลูกเรือเตรียมโยนเชือกแล้วครับในการเข้าเทียบแต่ละครั้งก็ใช้เวลานิดนึงนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในการเข้าเทียบแต่ละครั้ง ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเป็นภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ลูกเรือคอยโยนเชือกให้นำร่องเอ้ย ให้นายท่าที่อยู่ข้างล่างครับ เหวี่ยงมาแล้วเมื่อกี้ ส่วนนายท่านี่ครับ รับเชือกรอแล้ว เชือกนำนะครับที่โยนมาก่อนเป็นเชือกนำ เดี๋ยวหย่อนตาม เชือกหลักจะตามมาฮะ ดูขนาด ตัวเรือกับลูกเรือฮะ สัญชาติ HONG KONG ครับสำหรับลำนี้ เรือทรัคก็ช่วงนี้คอยดันประคองอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวจะค่อยๆเอามาเข้าเทียบตรงนี้ฮะ อากาศสบายๆยามค่ำคืนครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อนๆดูเรือทักนะครับ ใบพัดนี่เอ่อ ผงอิสระนะครับ หมุนได้คาดว่าน่าจะสามร้อยหกสิบองศานะครับหมุนได้หลายทิศทาง ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าต้องคอยประคองเรือดันเรือไปในทิศทาง ตามต้องการได้นะฮะ หย่อนมาแล้วครับเชือก เชือกหลักครับเชือกหลักเส้นขาวๆใหญ่ๆนะ เส้นก็เท่าขาเลยครับ นี่ ต้องขึ้นหลายๆเส้นนะครับประมาณหัวห้าเส้นท้ายห้าเส้น เพราะว่าต้อง ช่วยช่วยกันกระจายแรงดึงของเรือนะครับ เพื่อให้เรืออยู่กับ ท่าเทียบตลอดเวลานะครับไม่ให้ไหล เอ่อเลื่อนหน้าเลื่อนหลังใน เวลาทำเรือนะครับ ท้ายก็จะมี พี่ๆนายท่าหนึ่งชุดนะครับแล้วก็หัวเรือ ก็มี พี่ๆนายท่าอีกหนึ่งชุดครับ ขึ้นเชือกท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอ ปลดเชือก ลูกเรือปลดเชือกจาก เรือทัก กับเรือบรรทุกอยู่นะครับ เสร็จสิ้นครับเสร็จสิ้นสำหรับการเทียบจอดเรือลำนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น ภารกิจของเรือ ทักแล้วครับนี่เรือลำนี้ก็จะรูปทรงอีกแบบนึงครับเรือทักก็มีหลายลำมาก ที่ ไว้สำหรับลากจูงเรือ ในร่องน้ำของท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ลำนี้เป็นศรีราชานะฮะ มาดูใบ ใบจักรทำงานครับ น่าจะมีสองตัวนะครับ อย่างน้อย เสร็จสิ้นครับ ไปเจอกันลำหน้าครับมีลำไหนเข้ามาต่อ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกัน ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ